เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธอยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมี
เคียว
ใจให้ฉันคนเดียว
ไอ้กล้อง
รอฉันแค่คนเดียว เธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยรู้ที
แต่มองสาวๆหลังรถเสีย มองหน้ารถด้วยนะ
ตื่นตาขึ้นมา ในเมืองที่มีแต่ปัญหามองขึ้นไปบนฟ้า สิ่งใดที่เราตามหาไขว่คว้าตั้งมากมาย
ตอนนี้
นักเรียนคะ
เราได้มาอยู่
เข้าเขตวัดแล้ว อ่าครูตุ๊กบอกว่าอะไร อ่าสงบเสงี่ยมด้วย มีมารยาทด้วยห้ามส่งเสียงดัง
ความฝันนั้นยิ่งใหญ่กว่าจะเจอ เติบโตจนวันนี้
ท่านผู้ชมครับวันนี้เรา มา ทัศนศึกษาที่วัดถ้ำเขาช้างนะครับ วันนี้เราจะไป ที่ถ้ำแล้วตอนนี้ ไปทางเข้ากำลังเดินไปนะครับ
นี่พิธีกรเรานะครับ เคียว
มา
เคียวสวัสดี
มาทั้งชั้นม สาม ครับ อะไร
เดี๋ยวเรากำลัง เรากำลังจะเดินไป
ใครทำอาหารอยู่นะครับ
เดินไปเรื่อยๆจะเจอครับเจอ เจอมังกรในทาง
ใช่แล้วครับ โอเค
ท่านผู้ชมครับมาดู เงียบสงบมากครับที่นี่
นี่เป็นปากทางเข้าถ้ำกันนะครับ เรามาดู
ครับดูครับดูครับ
เอาพี่นิหารครับ ปลาไม่โดนกินครับตัวใหญ่ครับโอ้ยน่ากินมากปลาดุก
ปลาเยอะเลย
ทำใต้น้ำทำใต้ ทำใต้น้ำ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ครับนี่คือปากทางเข้าถ้ำนะครับ
เขาเรียกว่านาคปลก
ใช่แล้ว
ดูดูหางของมัน โหลำตัวของมันยาวมาก
ยาว ครับเราจะเข้าไปในถ้ำกันเลยนะครับ
นี่ครับเรามาถึงกันแล้วครับถ้ำเขาช้าง
หัวช้างหัวช้าง
นี่เขาช้างไปครับงาช้าง
หัวช้างหัวช้างนี่คือหัวช้าง เปลี่ยนเป็นถ้ำเขาหัวช้างแล้วกัน เป็นไปได้
นี่ครับเรากำลังเดินขึ้นไปชั้นบนครับ นี่สวยมากเลยลองดูกันเถอะ
พระพุทธรูปแอบแบ๊วนะถ่ายทาปากสีแดงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องซ้อนกล้องนะครับ ครับถ่ายไหมครับถ่ายไหมคนแต่นี่
ครับเราจะเดินไปเข้าข้างในถ้ำ
มีมีรูปด้วย
โอ้
ซึ่ง
สวัสดีครับ
รีบเดินไป คนลุกมาแล้ว อากาศเย็นใช้ได้เลยเนาะ
อืม
บอกว่าเพื่อนนะ
นี่คือบรรยากาศในถ้ำนะครับ นี่คือพุทธรูป จะตามมาดิเฮ้ย
ไปอย่า
เออคนคนสองแฝดอะต้องส่งให้ทันตากล้อง
เอาด้วยครับผมมือใหม่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดไหมวะ
ฮัลโหลท่านผู้ชม
เรามาดู
ล่างสวยมากเลย
ถ่ายคลิปเหรอ
ไอ้บอยไปแล้วไอ้บอยไปแล้ว รู้ไหมตรงไปเกิดอะไรขึ้น
ถ่ายแล้ว
เปียก
ไอ้ก็ไอ้เขาไอ้เขาหลังนะ
นี่นะครับคือบรรยากาศถ้ำที่เราต่อมานะครับ อาจจะมืดสักเล็กน้อยครับ เป็นถ้ำนะครับ อยู่นอกถ้ำนะครับ
เคียง
โอ้ยเจ็บจังเลย นะครับ
โอ้ย
มาอยู่ข้างนอก
ไปทุบหัวกูดิเหี้ย
อากาศสว่าง โอเคก็สวยอ่ะเราเดินไปต่อ มือกล้องมือกล้องพูดอะไรมั่งดิ
ก็กำลังทำงานกำลังทำงานอยู่ครับ ทำงานอยู่ ถ้ำสวยจริงๆนะครับ ถ้าคุณได้ถ้า
ดูมั่งดูถ้ำโอ้
ถ้าคุณได้มาดูเองคุณจะรู้เลยนะครับ เราจะลอดถ้ำลงไปกันแล้วนะครับ ซึ่งมันเสียวมากเลยนะครับ
เป็นสิ่งที่น่าทึ่งใจ
แคบใช้ได้เลยนะครับ
ไอ้เต้เอาของออกไปได้
ซึ่งมัน <coughs> กว่าจะออกมาได้นะครับ ลำบากจริงๆนะครับ
นี่ถ่ายเขาถ่ายบนเขา
นี่นะครับ เราก็มาอยู่นอกถ้ำกันแล้วนะครับ พิธีกรเราก็อยู่นี่นะครับ
ผมผมอยู่กับมือมือกล้องครับตอนนี้ครับ
อยู่ลงไป
โอเคครับ เราจะไปจุดต่อไปกันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามีที่แถวนี้มีลำธารด้วยนะครับ แต่เรายังเดินไม่ถึงทีนะครับ โอเคครับ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าระฆังนะครับ
เก้าครับดูครับดูครับเกม
ซึ่งพิธีกรเราตีแล้วนะครับ
เกมตีครับ
ครบเก้าแล้วนะครับเก้าหรือสิบนี่แหละครับ
ผมตีมั่งผมตี
รู้สึกเป็นไงครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกสบายใจครับ
อ๋อครับ
สุดท้าย
มาดูตากล้องเรานะครับ
หลาน
ครับ โอเค
ตรงนั้นค่อยไป
รู้สึกเป็นไงครับอ่าโอเคครับ
ลื่นป้าเหรอ
เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยนะครับ ไปครับ
จุดไหนจุดไหน
ไปจุดตรงนู้นครับ
รู้สึกว่าเริ่มต้องแล้วเหมือนกัน
ไป
ก็ถึงจุดด้านท้ายคือพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมครับ เราจะลงไปด้านล่างเพื่อจะไปอาบน้ำมนต์นะครับ
โอเคครับ เราเดินกันไปเลยนะครับ
เราจะมาอาบน้ำมนต์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ
เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ เดี๋ยวผมก็อาบครับ
ผมว่าคุณผมก่อนผมก่อนนะผมก่อน
นี่
ครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ เห็นเขาเดินกันมานะครับ มาดูว่ามี
อ่าไม่รู้อะไรคือทางตันครับ
ก็นี่ไงก็บอกแล้วไงมีแค่นี้ เล่นน้ำไหมตากล้อง
ไม่เล่นไม่เล่นครับ ผมเพิ่งอาบน้ำมา เอ้ยไม่ใช่อาบน้ำมนต์มานะครับ มืดจังเลยตรงนี้
ไหม
มืดแต่สวยนะครับ
อืม
ไป
โอเค เราอันเราไปจุดต่อไปกันเลยนะครับ
กันนะครับ ตอนนี้
เราเสร็จธุระแล้วนะครับในถ้ำ
เราเสร็จธุระแล้วตอนนี้ครับ
ครับ
ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมมาเมื่อกี้
ครับ แล้วก็เรา
ไป
ลง นะครับเขากำลังถ่ายรูปอยู่ครับตรงนู้น เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปกันนะครับ ไม่พูดอะไรมั่งเลยพี่กรณ์คนนี้
ไม่ได้ วันนี้มีความสุขที่สุดในสี่โลก
อ่า
โอ้สาม
โอ้พี่กรณ์เราทำอะไรอยู่ครับ อ๋อ
บริจาคเงิน
ทำบุญครับ โอ้ แล้วตากล้องเรา ทำอะไรครับ
นี่กำลังจะทูบอยู่
อ๋อ โอเค โอเค อ่า
ร้อนมากแล้วก็เข้ามาในก็จะเย็น
ครับ บรรยากาศครับ กำลังเดินออกไปครับพิธีกรอะไรนะครับ
ไม่ได้ถาม
เอางง แล้วเราจะไปไหนต่อครับ
ไปซื้อไม้
พอเสร็จจากนี้แล้ว
ไปซื้อไม้
ไม้ ไม้อะไรไม้
เสร็จจากนี้ก็กินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็เราจะเดินทางไปที่
ที่เขาทำปลกพลาวนะครับ
ทำพวก
หรือว่ากะลา
กะลา
อ่า
คืนนี้
โอเค
คืนนี้ไหมไป กล้องกล้องไป
ครับ
เราจะมาเก็บภาพกันนะครับ ไปที่สวยๆโอ้ยเจ็บ เบย ดูนะครับ
นี่คือ
สวยมากเลยครับ
สวยมากเลย
แต่เปียกนะครับ
ถอดรองเท้าดิ ถอดรองเท้าดิ
เป็นปูน
ถอดรองเท้าถอดรองเท้ารองเท้า
ขึ้น
แล้วถ่ายดิ เดี๋ยวยังไม่ถึงวัย
บรรยากาศสบายมากเลยนะครับ
ชิวๆ
น่าเล่นน้ำเป็นอย่างยิ่ง นะครับ
มันไม่มีทางอ้อมไปเหรอ เฮ้ยนาไปเลี้ยวพี่ เลี้ยวข้ามฝั่ง
<laughs>
แป๊บนึงนะ
ยังจะหาเรื่องไปอีกนะปอน โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปจุดต่อไปนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ โอเค
นี่คือรถที่เรามา กันนะครับ
ไอพิธีกรนี่มีแฟนชื่อว่าชามิวน้อย
อะไรไม่ใช่
งูยิงงูยิง ชามิวน้อย
ไม่ใช่อ่ะ
เราไปเราไปไฮไลท์กันดีกว่า
ลงมาหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเราไปกันได้โอเคเราไปไฮไลท์
โอเคโอเค
พอใช้เวลาครับโอเคเรา
ไปเดินไปเลย จัดเต็ม
เรากำลังเดินขึ้นไปนะครับใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เดินขึ้นไปนะครับนี่ บรรยากาศในนี้นะครับ มีพระพุทธรูปกี่องค์ได้นะปอน
นี่ครับเราจะขึ้นไป
โอเคนะครับ
กำแพงก็มีลวดลายการวาดรูป
จิตรกรรมง่ายๆ
จิตรกรรมใช่ใช่
จิตรกรรมฝาผนังนะครับ
ครับผมศิลปินเราไม่รู้ว่าใครนะครับไม่แน่อาจจะเป็นผมก็ได้
โอเคนะครับ
ก็เป็นสมัยก่อนที่ว่า เขาเป็น artist นะ
artist เลยเหรอ
ใช่ ระดับโปรเลยจ้ะ โอเคตอนนี้เราเดินกี่ขั้นแล้วครับนับไหมฮะ
เหลืออีกไม่กี่ขั้นเราก็จะถึงชั้น สุดยอดของสุดยอดนะครับหรือ ยอดสุดนะครับ
มาแล้ว
ทำไปแล้วก็ออกแล้ว รถออกแล้วนะรถออกแล้วนะ
แป๊บนึง
ตกลงรายการอะไร สวัสดีสวัสดีสวัสดีเราสวัสดี
moolatte ครับ
เร็วเราต้องรีบลงเร็ว เราต้องขึ้นไปดู
เราต้องรีบขึ้นไปดูนะครับรถจะออกแล้วนะครับ
ให้ได้ของข้างบน
เดี๋ยวเรามาลงอีกด้านหนึ่งกันนะครับ
รถออกไปแล้วแต่ว่า
เรารีบดูกันนะครับก่อนที่เราจะถูกทอดทิ้งนะครับ
ชั้นสอง ของวัดนี้ สวัสดีครับ ไปครับโอเค ไปเร็ว
โอเคเรามา ตอนนี้เสร็จธุระแล้วใช่ไหม
ได้เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเราไปที่ยังมีที่นึงต้องไปอยู่ใช่มีที่นึงเดี๋ยวเราจบที่นี้นะ
ที่หนึ่งต้องไปอยู่
ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ทำเลย
โอเคโอเค
ยังไม่ทำแล้วเสร็จได้ไง
เดี๋ยวผมจะบอกจะพูดแล้วนี่โอเคครับเดี๋ยวเราก็เจออีกรอบหนึ่งเราจบขอจบที่วัด เขารูปช้างใช่ใช่ใช่ไหมวะใช่ครับเราก็จะไปบาย
โลกคงทนไม่ไหว เป็นคนธรรมดาให้ทำอย่างไรหรือว่าคงต้อง
ผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้การจบรายการแล้วนะครับ
เราได้ไปมาสองที่นะครับ
เราได้ไปมาสองที่ครับ ที่นี่คือที่สุดท้าย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะกลับโรงเรียนกันนะครับ
โอเคครับ แล้วมีอะไรบ้างครับที่แรก
ก็มีพวกกะลาทำแบบว่าเป็นขั้นตอนครับ
อ๋อแล้วอีกที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งก็เป็นวัดเขาช้างครับก็ไปไหว้พระเจ้าแม่กวนอิมก็อะไรอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
ก็มีถ้ำสวยงามมาก
โอเคงั้นเราก็จบรายการแล้วนะเนาะ
ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ
บ๊ายบาย
ไม่เคยมีความรัก อยากที่จะรู้จัก กลับโดนมาลวงหลอกกันเงินซื้อได้ทุกอย่าง ความรักไม่มีค่ามากกว่าทอง Oh baby baby hi มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door. Say hi ถ้าขาที่ยังไม่ตาย Let's dancing on the floor. ข้างนอกยังคงมีรถเต็มถนน ไม่ต่างอะไรกับคนที่ดิ้นรนด้วยความฝัน ชีวิตมันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยาก ปล่อยใจไปกับเพลง Oh baby baby hi มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door.